สวัสดีครับ Chit Ibuprofen มาอีกแล้ว ก็ จะช้าไปไหมถ้าจะบอกว่าสวัสดีปีใหม่พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็ นะ ปีเก่าผ่านไปละ ปีใหม่มาสิ่งดีๆต้องเข้ามาแหละ นะพวกเรา ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆกันนะครับ มีความสุขมากๆแล้วก็ เฮงๆรวยๆกันทุกคน เหมือนกัน วันนี้ก็กับข้าวแบบ บ้านๆอีกแล้วแบบแซ่บอีหลี ส้มตำ มันก็มีส้มตำกิน ส้มตำนะแล้วก็มีผักนานาชนิดโอ้โหผักเยอะไป ก็จะมี ของย่างนิดหน่อยนะของย่างแล้วก็ มีพวกเนื้อย่าง โอ้ย เพิ่งหายจากไม่สบายมาไอนิดหน่อยแล้วก็มี ถั่วนะถั่วกินเล่น ก่อนอื่นเลยฉลองปีใหม่กันครับ จัดไปหนึ่งเป๊ก นะ Happy New Year ใช้ได้ใช้ได้ เติมก่อน ใช้ได้ใช้ได้อยู่ เติมซะหน่อย แค่นี้พอ โอเค อ่ะมาเลย เริ่มจากอะไรก่อนดี เริ่มจากนี่เลย เป็นเนื้อเนื้อย่างของเรา จิ้มแจ่วข้นๆเลยนะ ชิมก่อน อื้อหือ ก็ แตงหน่อย อื้อหือ เยี่ยมเลย ถั่ว อื้อหือ ใช้ได้ใช้ได้ ผัก เดี๋ยวคำหนึ่งกินกับผัก ใช้มือผัก ผักมาจ่อรอเลย อืม อือหืออร่อย อืม ลองส้มตำหน่อย อืม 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 มันก็อร่อย แซ่บเลย อันนี้สักหน่อย มีติดมันด้วยเนี่ย แจ่มๆเลยติดมัน ขอผักด้วย เออ นี่แล้วกัน ผักรอเลย ติดมันมาแล้ว ติดมันมาจ้า อือหือ อือหือ อร่อย น้องกวางหน่อย อือหือ เด็ดขาด นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ อืม เข้ากันดี อืม ชื่นใจว่ะ ถั่วหน่อย อืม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  ตามไป อืม ติดมัน ติดมันอีกสักชิ้นนึง อือหือ ครับ จัดไปครับ อันนี้ เพื่อพี่ๆน้องๆทุกคน มีความสุขมากๆครับ ใช้ได้ จัดไปครับ โอ้ เก๊กฮวยเก๊กฮวย เก๊กฮวยซะหน่อยเข้ากันดี นะ ผมก็ แก่ขึ้นอีกปีนะเรา ตอนเด็กๆเคยกลัวนู่นกลัวนี่นะ กลัวผีกลัวอะไร พอโตขึ้นมาทุกวันนี้ สิ่งที่กลัวคืออะไรไหม กลัวเวลานะ <laughs> เวลาเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงๆไหมครับ เออ เพราะว่าเวลามัน มันไม่เคยอ่อนข้อให้ใครนะ แล้วมันไม่เคยหยุดเดิน มันไม่เคยหยุดทำงานนะ คือเราจะให้มันแบบ เอ้ย วันนี้มี ยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งนาทีได้ไหม ไม่ มันไม่ ไม่ได้นะ วันนี้เดิน เดินช้ากว่าเดิมหน่อยได้ไหม ไม่ได้นะ เวลามันกลืนกินเราไปเรื่อยๆจริงๆนะ <laughs> นะ อะไรที่มีความสุข ทำเถอะครับ ผมว่า มา อีกสักคำหนึ่ง กินก่อน อืม พอแล้วครับ แตงกวาอร่อย อืม อืม ต่อไป อร่อย ส้มตำ ตำแซ่บๆ อืม แซ่บจริงว่ะ อืม อืม อร่อย อืม นี่ผักมารอเลย ตูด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 ู ขออีกสักคำนึง เต็ม จุ่มแบบฉ่ำๆเลยนะ นี่ ฉ่ำๆๆ จัดไป อืม อืม อร่อยมาก เด็ดขาด ก็เดี๋ยวไปกินต่อให้หมด ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สุดท้ายนี้ก็ อยากจะบอกว่า ถ้ารักใครชอบใครอ่ะ ตอนเนี้ย ก็ให้ดื่มนมเยอะๆนะครับ พอได้ พอจะได้มีโอกาสสูง อือหือ ไอบูโพรเฟน สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ